วันนี้เราจะมาเที่ยวที่ถ้ำเขาย้อยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในถ้ำใช่ไหมครับอยู่ไหนครับ พาไปเลยครับไป
มีเด็กชี้อยู่
รอเอามีเด็กชี้ด้วยเอาไปครับเราจะ
เสื้อชมพู
ไหนนำทางไปหน่อยครับ
เด็กปลอมมีเด็กปลอม
โอ้มีเด็กปลอมด้วย
วิ่งกันเลย
อ่านว่าอะไรผู้การ
อ่านว่าเชิญขึ้นไหว
ไหว้หรือไม่ใช่ไหว ไหว้ไปขึ้นไปไหว้ข้างบนกัน เรากำลังเดินขึ้นไปที่บนถ้ำแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ที่วัดเขาย้อย
ที่วัดถ้ำเขาย้อยแล้วนะโอ้โหมีพระองค์ใหญ่ด้วย เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อไปครับ เราเข้ามาข้างในแล้วนะครับ โอ้
นั่น มันเรืองแสง
นี่ไง ตอนนี้เรามาอยู่ที่ด้านในแล้ว ตอนนี้เราจะมา จุดเทียนนะครับโคมลอยกันนะครับดีไซน์จุดเลย จุดแล้วก็ลอยเลยนะครับ
ลอยให้หน่อย
ค่อยๆวางเลยวางเองเลยค่อยๆวางผู้การจุดแล้วก็วาง ค่อยๆวางครับ <laughs> ดับไปแล้ววางแรงมันต้องค่อยๆวาง
บอก
ทางลงถ้ำนะครับเราจะลงไปถ้ำพระเจ้าอู่ทองกัน
Amazing!
เดินลงไป ไหว้พระเจ้าอู่ทองกันก่อนสาธุตอนนี้เราอยู่ตรงไหนครับเราอยู่ใน ถ้ำมา เราอยู่ในถ้ำเขาย้อยแล้วนะครับ โอ้มีไฟสวยด้วย ถ้ำสวยมากเลย เดี๋ยวเราจะ ขึ้นจากถ้ำแล้วนะครับไป ถ้ำเขาย้อยนะครับ
ขึ้นข้างบน มีคนไปขึ้นด้วย
ครับ
มันมีอันนี้อยู่
หยอดทำบุญดีๆลูก ไปค่อยๆหย่อนทำบุญ นะครับเดี๋ยวเราจะกลับเดินลงนะครับ ออกจากถ้ำ เขาย้อยแล้ว
เขาย้อยไปแล้ว
ใช่ เดี๋ยวจะไปวัดอื่นต่อครับ
จะไปวัด
ถ้ำลงเดี๋ยวเราไปวัดถ้ำลง
จะไปวัดถ้ำลง
ต่อ เรามา ให้อาหารปลากันนะครับตอนนี้ ที่ วัดถ้ำเขาย้อยนะครับตอนนี้ สองหนุ่มนะครับที่พู่กันและดีไซน์ โอ้น้ำกระเด็นเลย ค่อยๆให้อาหารไปแล้ว ให้อาหารปลาเลยครับ โอ้ปลาเยอะมากเลย เป็นไงครับปลาเยอะไหม
เอ๊ะตรงนั้นเลยก็แย่งกันเลย
หมดแล้วเหรอ ตอนนี้พู่กันกับดีไซน์จะไปไหนต่อครับ
ไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมพันมือ
โอเค งั้นเดี๋ยว เราจะไปกันต่อนะครับ อ๋อทางเข้านะครับ ก็เข้ามานะครับก็ต้องเอารถมาจอดไว้นะครับที่ทางเข้านะครับแล้วก็ จะมีรถรางนะครับพาเข้ามานะครับ นะครับแล้วก็ผ่าน เข้ามาก็ประมาณ1 กิโลเมตรนะครับ อยู่ที่ไหนแล้วครับ ตอนนี้เรามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมพันมือกันนะครับ
ไปครับ
สาธุก่อนสาธุ ไปไหว้ตรงนู้นต่อไป เจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับก็จะมี ล้อมรอบนะครับ ทั้ง4ด้านเลยนะครับ เด็กๆก็ได้มาไหว้นะครับ เจ้าแม่กวนอิมพันมือกันแล้ว เด็กๆเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อครับ
ตอนนี้เราจะไปประตูสวรรค์ครับ
ตูสวรรค์ไปทางไหนครับ
ไปทางนี้ครับ
อ้าวนำไปเลยไป นะครับก็ พักดื่มน้ำ แล้วเราก็ไปกันต่อนะครับเราจะมาที่ ประตูสวรรค์อ๋ออยู่นี่เองโอเค let's go ไป ครับก็มาผ่านนะครับ เทพ ทางความเชื่อของ คนจีนนะครับเทพแห่ง ความร่ำรวยนะครับ อันนี้เหรอ เทพซิ่วเทพซิ่วนะครับ
หัว
เทพแห่งความ ยั่งยืนอายุยืนอันนี้เทพซิ่วนะครับ
ก็จะมีอายุไปเรื่อยๆเหรอ
ตรงนี้ เดี๋ยวป๊าป๊า
ป๊ารู้ทุกอย่างเหรอ
ก็อ่านตามป้ายลูกป๊าป๊าไม่ได้รู้ทุกอย่าง ดูตามป้าย ไปกันต่อครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ไหนแล้วครับ
ประตูสวรรค์แล้วเราจะไปเข้าแล้วนะครับ
อ้าวแล้วครับเชิญเลย
มีรูด้วย
ไปแล้วประตูสวรรค์นะครับแล้วก็
ก็มีรูด้วย โอ้
ข้ามสะพานสวรรค์แล้วไป
สบายสวรรค์
ว้า
ด้วย
อ้าวเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปเลยนะครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้
เราจะไปกันเลย
ดื่มน้ำหายดับกระหายแล้ว
ถ้าไปเขย่านะถ้าเขย่ามันจะเป็นฟองฟูออกมาเมื่อกี้พี่เหวอเขย่าแล้วอ่ะ
ไปเดินไปดีกว่าแดดร้อนแล้ว
มีเสียง
นะครับสองหนุ่มก็
อ้าวใหญ่มาก
กินน้ำ อัดลม
มีเจ้าแม่กวนอิมด้วย
ดับความกระหายนะครับแล้วก็ ผ่านเข้ามานะครับที่ประตู สวรรค์นะครับ อันนี้ก็เป็นบทสวดนะครับ บทสวดภาวนาเพื่อคลาย อาถรรพ์ต่างๆนะครับบทสวดก็อยู่ตามนี้เลยนะครับ อ้าวรอบๆนะครับก็มีเทพต่างๆเยอะแยะเลยใช่ไหมครับพี่พู่กัน พาไป เดินดูรอบๆเลยไป นะครับอันนี้ก็มี เทพต่างๆทาง
มีเจ้าแม่
ความเชื่อของคนจีน
พอเชียง พอเชียงกง
พ่อเซียนโกนะครับ
พ่อที่ปูห่อ
แล้วก็
แล้วก็ เตียง
เจียง เจียงขวาเล้า ก็มีเทพต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับใน สถานที่ นะครับก็ค่อนข้างกว้างนะครับ
มีพระสังกระจายด้วย
มีสังกระจายด้วยรถยนต์ไม่สามารถที่จะขับเข้ามาได้นะครับ รถยนต์ส่วนตัวนะครับก็จะมีรถบริการเสียคนละ20 บาทนะครับสำหรับผู้ใหญ่ ส่วนเด็กๆก็ฟรีนะครับ
นะครับ
ตอนนี้เรามาสิ้นสุดทางแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเราจะไปนั่ง รถ กลับรถคันเดิม <laughs> ตอนนี้เราจะไปไหนกันครับ
กลับรถนะคะ
ไปรถรออยู่
กลับรถราง
กลับรถรางกัน
กลับรถราง
ไปขึ้นรถรางกลับกันนะครับกลับที่เดิม ไป
ก็ได้ไม่เป็นไรนั่ง
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วครับ อยู่ที่ ศูนย์การเรียนรู้ที่ไหน
เจ็บมากเลยอ่ะมัน
หรอเขากลิ้ง
ตัว ลู
ใช่
กของตัวนี้มันกัด ลูกของคน
เหรอ
พ่อปะลูกมันอ่ะตัวเล็กๆอ่ะ
ตัวเล็กๆ
หมาตัวเล็กๆมันชอบกัดอ่ะมัน
<laughs>
เนี่ยดู
ไม่ได้กัดหรอกเขาเอาไอ้นี่เฉยเขาตะกายเราตะกายตัวเราเฉย
ตัวเล็กแต่มาตัวใหญ่ไม่กัด
เออเขาแค่มีเล็บเฉยนะครับโอ้โห
ไปเดี๋ยวไปดูที่อื่นมั่ง
เฮ้ย หมาตัวนี้กินนี่
ไปเดี๋ยวไปดูที่อื่นต่อไป อ้าวพี่พู่กันตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ศูนย์การเรียนรู้เขากิ่ง
เขากิ้งนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันต่อนะครับ
โอเค
ตอนนี้นะครับ ศูนย์การเรียนรู้เขากิ้ง มีที่ให้เด็กๆมาเที่ยวเยอะเลยนะครับ อันนี้คืออะไรครับ โอ้ไดโนเสาร์ไหนดูซิโอ้โหไดโนเสาร์ใช้อะไร อ๋อ เป็นไดโนเสาร์แบบประดิษฐ์นะครับนี่
ชื่อว่าชื่อตัวใหญ่ชื่อพันธุ์ไทแรนโนซอรัสหรือชื่อย่อคือทีเล็ก
ตัวใหญ่ เหรอชื่ออะไรนะ
ทีเล็กแบบชื่อย่อๆ
ที่ ชื่ออ๋อชื่อย่อทีเล็กแล้วชื่อ
แต่ชื่อพันธุ์น่ะชื่อพันธุ์มีปากด้วย
มีแบบด้วยชื่อเต็มๆคือ
ไทแรนโนซอรัส
ไทแรนโนซอรัสโอเคไทแรนโนซอรัสเล็กใช่ไหม
เล็ก ใช่
ใหญ่มากเลย
ด้วย
โอ้โห
ตัวใหญ่มากเล
ตัวใหญ่มาก
ยโอ้อยากไปเล่น
ตัวใหญ่มากเลยวันนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วครับผม
ที่พักแล้วค่ะมันจะขึ้นมาดูเดี๋ยว
ไป
ห้องเราอ่ะ นี่คือห้องเราแน่ๆ
อ๋อห้องเรานะครับ
ต้องสแกนบัตรก่อน
ใช่ต้องเอาบัตรสแกนนี่เดี๋ยวป๊าป๊ามีบัตรนะ บัตรครับ
นี่ค่ะ
แตะบัตรปึ๊ก แตะได้ไหม
มาแล้ว
แตะแล้วเปิด ไป ถอดรองเท้าแล้วเข้าไปเลยครับ
รองเท้า
เอาเสียบไว้ดิ
มันไม่ได้แบบเสียบอันนี้มันแตะเฉยๆครับ ไปเข้าไปเลยครับไปดูที่พักก่อนว้าว โอ้เป็นไง
เราจริงด้วย
โอ้โหที่พัก ไหนเอาบัตรมาเดี๋ยวป้าจะบัตรคีย์การ์ดมาแตะเปิดแอร์ก่อน โอ้ที่พัก4 คนนะครับอันนี้ห้องกว้างมาก ไหนห้องน้ำเป็นยังไงครับ ดูซิ
ว้าว
ว้าวห้องน้ำ
มีห้องน้ำ
ใช่ห้องน้ำมี พื้นที่ที่เป็นห้องส้วมกับห้องน้ำนะครับ
แล้วก็มีห้องนี้
มีตู้เย็น
เฮ้ยป๊าป๊าไปดูนี่สิ ที่ตรงนี้มีหน้าต่างด้วย
โอเคมีหน้าต่างตรงนี้
มีหน้าต่างด้วย
นี่
แล้วก็มี
อันนี้ที่พักสำหรับ4 คนนะครับ
ไม้แขวน ไม้แขวนเสื้อ
โอเค
มีอ่างด้วย
เดี๋ยวสักพักเราจะค่อยเปลี่ยนชุดไปเล่นน้ำนะครับ
ใช่มีเมนูด้วย
โอเค
เดี๋ยวอีก น่าไปเล่นน้ำ
โอเคครับ เราจะไปตอนนี้เราจะไปไหนกันครับ
เราจะไปเล่นว่ายน้ำ
ที่ไหนครับ
นั่นที่ นั่นไง ซูม
ไป ลุย
ไป
ไปครับ ลุย let's go
ไม่เดี๋ยวหนูว่าอยู่สระ
ตอนนี้แต่งตัวกันพร้อมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะไปลงไป นะครับวันนี้เราจะพาทุกคนมาดูอะไรครับมันเป็น
มาถ่ายรูปกันครับ
อ๋อสถานที่ถ่ายรูปใช่ไหมครับไหนพาเข้าไปชมหน่อยครับ เปิดเข้าไปเลย ดัน อึ๊บดันเข้าไป เข้าไปเลยครับ
มีหมาหมาอยู่ด้วย
รอมีอ๋อหมาหมามารออยู่นี่แล้วโอ้โห
นี่
ว้าวนะครับ
มีหมาด้วย
ตอนนี้รู้สึกว่าจะเข้ามานี่อุณหภูมิเย็นเลยโอ้โหเย็นชื่นใจเลย
ตรงนี้
ใช่อันนี้เขาเปิดแอร์ให้ด้วยนะครับ
ก็มีสมบัติกระดาษทิชชู่ด้วยสมบัติกระดาษทิชชู่ใช่
เหรอโอ้โห มีมุมถ่ายรูป
แล้วก็มีที่ต่อตรงนี้ด้วยแล้วก็มีรีโมท
นะครับ มีรีโม
แล้วก็มีรีโมท
ททีวี อันนี้นะครับมันเป็นเหมือนเป็นโดม
มีโต๊ะ
เหมือนเป็นโดมอะไรสักอย่าง
มีตรงนี้ด้วย
อันนี้แอร์ลูกอ๋อนี่มีแอร์ เขาเปิดไว้ให้อยู่ที่ประมาณ19องศานะครับตอนนี้
แล้วก็มีตรงนี้ โอ้
ก็สำหรับใครที่มาพักที่ Harmony Resort ก็เข้ามาแวะชมในนี้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครเลยนะครับมีแค่พี่พู่กันกับดีไซน์
อยู่ตรงใกล้ๆที่เล่นสระว่ายน้ำนะครับ
อยู่ตรงใกล้ๆสระว่ายน้ำ
มา ก็เห็นมีตรงนี้ด้วยต่อไปเราจะไปดูสถานที่พักผ่อนแม่น้ำนะครับ
ริมแม่น้ำอยู่ตรงไหนตรงนี้นะครับ
ครับ
พาไปดูซิ
โอ
โอ้โห้
ที่ตั้งด้วย
อ๋อเป็นที่นั่งเป็นมีเชือกเป็นเชือกถักไว้เฉย
นอนได้ด้วย
โอ้นอนได้ด้วย ไหนลงไปนอนซิรับน้ำหนักไหวไหม
ไม่แน่เลย นี่เลย
โอ้บรรยากาศดีนะครับติดริมแม่น้ำนะครับ โอ้โห
นี่มีตรงนี้ด้วย
ไหนนอนสบายเลยพี่พู่กันกับดีไซน์นะครับได้ มีสถานที่พักผ่อน ติดริมแม่น้ำนะครับ
นั่ง โอ้
โอ้โหบรรยากาศดี
มีคลื่นข้างตรงนั้นด้วย
มองเห็นบรรยากาศรอบๆนะครับติดริมแม่น้ำ
จริงเหรอ
ว้าว
ไอ้มีหนังยางด้วยดิฉันจะเอาโยนหนังยางทิ้ง
เด็กๆตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เรามาอยู่ที่ร้านอาหารหลงเสี่ยวครับกินข้าวไปแล้วแล้วก็มาเล่นสนามเด็กเล่น สามอันนะครับ เล่นมาโยกดู
เล่นมาโยก ร้านหลงเตี๋ยวนะครับนี่ป้ายร้านนะครับนี่ หลงเตี๋ยว อาหารอร่อยครับก๋วยเตี๋ยวอร่อย เด็กๆก็ แวะมาเล่น โอ้โหม้าไม้สมัยนึกถึงสมัยโบราณ นะครับของเล่น ของเล่นโบราณเลยเนี่ย เล่นเบาๆนะครับค่อยๆเล่นโอเค เด็กๆตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เราอยู่ที่โบสถ์ศาสนาคริสต์อยู่ที่ใน สมุทรสงคราม
สมุทรสงครามไหน
แล้วก็มีไม้กางเขนด้วย
มีไม้กางเขนอันนี้สัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์นะครับ โอ้วันนี้โบสถ์โล่งมากเลยนะครับไม่มีใครเลยเนี่ย
แบบนี้เลยอันนี้เขาเรียกว่า
มีแค่พู่กันกับดีไซน์เท่านั้นเองนะครับว้าว
โดนอะไรอ่ะป๊านั่นน่ะเขาเรียกว่าโดนอะไรอ่ะ
โดนตรึงกางเขนนะครับนี่ สัญลักษณ์ช่วงที่พระเยซูถูกตรึงกางเขนนะครับ โอ้นี่ความสวยงามของใน โบสถ์คริสต์นะครับคริสตจักร โอ้ตอนนี้เราอยู่ในประเทศไทยครับอันนี้เป็นโบสถ์ ศาสนาคริสต์นะครับ อยู่ในจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ อาสนวิหารพระแม่บังเกิดนะครับ สวยงามมากนะครับใครผ่านมาสมุทรสงครามมาแวะชมได้นะครับ คืนที่2นะครับเรามาพักที่บ้านสุขใจนะครับรีสอร์ท บรรยากาศประมาณนี้นะครับ น่าอยู่นะครับ อันนี้คือบ้าน สุขใจนะครับรีสอร์ทแถวอัมพวานะครับที่เรามาพักนะครับ
เอาเลย
ตอนนี้อยู่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่พักแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาชม
ไป ครับ โอ้ที่พักของเรานะครับคืนที่2
เดี๋ยวปิดประตูเลย
ไหนครับไหนขอดูที่พักหน่อยครับ โอ้พี่พู่กัน พี่ดีไซน์ก็ปิดประตูแล้วโอเค
นี่มีเก้าอี้ด้วย
โอ้มีเก้าอี้นะครับ
มีน้องมอน
มีพัดลมให้ด้วยนะครับ มีพัดลมให้1ตัว โอ้มีน้องมอนเตล่านะครับขอดูข้างในหน่อยสิ โอ้โห
มีไมโครเวฟด้วย แล้วก็มี
โอ้สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับก็มี
แก้ว
ที่แขวนเสื้อผ้ามีแก้วนะครับ
มีอันนี้ ด้วยไม่รู้ว่ามันคืออะไร
โอ้เตียงนอนนะครับ
มีเตียงนอนด้วยมีวิตามินซีด้วย
เตียงนอนมี2เตียง
มีเตียงนอนของเด็กกับของผู้ใหญ่
เตียงนอนของเด็กกับของผู้ใหญ่เตียงคู่
แล้วก็มีลูกช้างมา
โอ้โห
ลูกยีราฟ
นะครับ
มี
นี่
ทีวี
มีตู้เย็นมีทีวีมี
มีที่นั่งดูทีวีได้แล้วก็มีห้องน้ำด้วย
ไมโครเวฟด้วยโหไปดูห้องน้ำหน่อยนะครับ
แล้วก็มีอาหารด้วยมีห้องน้ำ
โอ้โห
มีกระดาษทิชชู่คนถืออยู่
โอ้โห เนี่ยครับอันนี้
มีที่เจอ
ห้องพักนะครับราคา 1,000 บาทนะครับโอ้โห
แพงไหมอ่ะ
แพงไหมป๊าป๊าว่าก็ไม่แพงนะประมาณนี้
อ๋อ
โอเค ว้าว อืม ไม่เดี๋ยวไปเดี๋ยวเขาจะกางร่มนะ ใช่หุบไปแล้ว ใกล้ชิดมาก โอ้แบบใกล้มากนะ <laughs> โอ้ตื่นเต้นไหมเด็กๆโอ้เด็กๆไม่เคยเห็นเนาะ โอ้นี่แล้วเขาก็โอ้กางแล้วกางร่มแล้ว โอ้แป๊บเดียวกางร่มแล้ว นะครับแล้วก็มากิน เครื่องดื่มกันต่อ
น่ากินมาก
น่ากินมากเลยนะครับเครื่องดื่ม เป็นไงพู่กันดีไซน์ ได้เห็นรถไฟยัง เออ เนี่ยแหละเขาเรียกว่าตลาดร่มหุบนะฮะตอนนี้เขาก็หุบมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ
มีรูปรถไฟด้วย
ใช่ใช่ เดี๋ยวเรามากินเครื่องดื่มกันก่อน
ดูสิดู อย่าลืมดูด้วย